ที่เขาเจ้าข้างหน้าที่ไหนเขาสวย
เขาสวย
อย่าเอ้ยเอ้ยจับเขาเจ้าเขาเจ้าจับเขาเจ้า ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะว่าถ้าไอ้เจ้าเด็กน้อยที่บ้านของผมอ่ะเขารู้ว่าจะมีคนออกจากบ้าน หรือเขาจะได้ออกจากบ้านและเขาจะขอไปด้วยไหมหรือยังไงเขาจะมีปฏิกิริยายังไงทุกคนไม่ต้องพูดอะไรเลยดูนี่
ฮัลโหล โอ้ยวันนี้ใครจะได้ไปอาบน้ำนะ ใครจะได้ไปอาบน้ำนะข้าวเจ้าหรือเปล่านะข้าวสากหรือเปล่าลูกหรือข้าวสวยนะ หรือข้าวสวยนะข้าวสวยไปอาบน้ำไหมลูกข้าวสวยเสียงมันเป็นอย่างเก่งเสียงมันขึ้นต่อแล้วเด็กเก่ง <laughs> ไปอาบน้ำใครจะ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 ไปข้างนอกมีใครจะไปข้างนอกไหม
โอ้ยแสบคอไปด้วยไหม ไปด้วยเหรอไปด้วยไปด้วยถ้าจะไปด้วยนั่ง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 เฉยๆนั่งนั่งเฉยๆเลยลูกนั่งเฉยๆเลยเอาไปด้วยขอมือหน่อยลูกไปด้วยขอมือหน่อยบ่ให้มือกูบ่ให้ไปน้ำแด นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆหน่อยนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆขอมือเอามือมาขอไอ้เจ้าน่ารักแบบนี้เลยก็เอาอันนี้มาผูกให้ซะแล้วแม่แม่ รู้จะให้ไปด้วยวันนี้จะให้ไปอาบน้ำวันนี้จะให้ไปอาบน้ำ ใช่วันนี้จะให้ไปอาบน้ำ อาบน้ำไหมไปอาบน้ำดีกว่าเธอมันเหม็นมากเลยเนี่ยหัวก็ส้มหมดแล้วเนี่ยลูก ใส่สายคล้องให้ก่อน ได้ไปได้ไปได้ไปทุกตัวเลยวันนี้ได้ไปทุกตัวเลยแม่แม่แม่ใส่สายคล้องไงเนี่ย
A few moments later.
ไป3ตัวได้นี่ไม่ได้ไปตัวเดียว
ข้าวสวยก็จะไปด้วยไอ้ลูกข้าวสวยก็จะไปด้วยข้าวสวยก็เหม็นกุยแล้ว
ข้าวสากก็ได้ไปสากก็ได้ไปลูกสากก็ได้ไป
ข้าวสวยก็ได้ไปด้วย
สากได้ไปลูกได้ไปแน่นอนได้ไปได้อาบน้ำเนี่ยมึงกุยกูมูเลยเนี่ย ใช่ไปไปไปหนูขุดดินบ่อยรู้รู้รู้หนูเหม็นกุยมากเลยลูก มันมีเชือก ไปให้ไปให้ไปอ่ะไปขอมือไปขอมือ
เอ้ยไปขอมือ
แม่มันมีเชือกอันหนึงอยู่ในรถเด้อ
แม่ยูยงมันมีเสือกอันหนึงอยู่ในรถเด้อ
เสือกของสากเอาใส่ให้เขาเจ้ากันเลยพูดแล้วมันดีใจดีใจใครเขาจะได้เอาให้ใส่ก็ได้เขาเจ้าก็ได้เขาเจ้าก่อนนี่กูได้ไปแท้ๆแล้วมันนี่ได้ไปแท้ๆ <laughs> อยากไม่ได้ไปแล้วหัวไปแทรกเขานะเอ้ย
ไม่ใช่ได้ออกข้างนอกแล้วมันนี่สิได้ไปใส่นอโอ้ยกูบ่ทันได้รู้สักตา
โอ้ได้ไปชัวร์ 100% เลยลูกโอ้ยเบาดูอีหน่อยหน่อยนี่
แล้วเขาสวยก็ดีใจด้วยนี่นะโอ้ยสากคือบ่ได้ใส่ว่ายายเอาได้สากได้ใส่เลย
อีสวยดอนลมลงมาได้ใส่เลยว่ะ
สมน้ำหนามัน ใส่ได้ใส่ได้ไปได้แท้เลยได้ไปได้ไปได้เบิ่งส่งแล้วนี่ได้ออกจากบ้าน
รถมันบ่ได้ล็อกไหมอ้าวรถล็อกว่ะลูกแปลกุญแจแปลกุญแจมาเขาสั่งกุญแจมาให้ยายก่อนเร็ว ไปได้ไปแน่ๆลูกไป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 เอายังไม่ได้กินข้าวบ่ เอา ได้ไปลูกได้ไปได้ไปได้ไปไปอาบน้ำแล้วค่อยกลับมากินเหรอ
โอ้ยได้ไปได้แน่เลยมื้อนี้นะโอ้ยขึ้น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 เอาสวยก็ขึ้นสวยก็ขึ้น เอาก็ย้ายเปิดประตูให้ข ขึ้นได้ยังสินะเปิดประตูให้ขึ้นให้ขึ้นนะแล้ว
นี่นี่ นี่ นี่ ใจเย็นๆลูกใจเย็นใจเย็นได้ไปทุกตัว
นี่ได้สายแล้วได้สายแล้ว
ของน้อง
เลยเอาไป อุ้ยมาเขาเจ้าก็ได้ขึ้นแล้วยายแล้วเขาสวยล่ะสวยมาได้ในใส่สายของอยู่ได้สวยขึ้นได้เลยบอก ยายเขาสากสากสากมาได้ขึ้นอยู่ไหมยาย สากมาได้เอาขึ้นแล้วนะโอ้ยได้ไปข้างนอกแท้ๆมื้อนี้นะไปแท้ๆไปมื้อนี้ไปโอ้ยได้ทางนั่งข้างหน้าได้ที่แท้ว่ากูแม่ ผู้ให้ก็ได้นั่งหน้านะวันละอันละหนายิ่งเลยยายจะเสียจะเสียวข่อยลงบ่บ่ลงเก่งซอยแน่สวยตีบ่ลง
มุดหัวถิ่มหัวต่ำเมื่อแล้วห้ามันนี่ ไปลูกไปไปไปไม่ยายจะผูกอันนี้คอให้ ยายจะผูกที่คอให้
โอ้ป่ะโอ้ใจชื่นขึ้นมานึกว่ายายเสียวลงปิดประตูแม่อย่าเอาหนูลงนะห้ามอุ้มหนูลงเด็ดขาดปิดประตูด้วยยง <laughs> โอ้ยใจชุ่มชื่นไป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 อาบน้ำกันพ่อไอ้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 เขาสั่งแล้ว
เราไปอาบน้ำกันดีกว่าลูกเราไปอาบน้ำกันดีกว่า
A few moments later.
เดี๋ยวผมบอกแล้วยังไม่ได้ลงเลย <laughs> เอาข้างหน้าก่อนก็ได้ครับข้าวเจ้าเอา พี่ข้าวเจ้าข้างหน้าที่ไหนเขาสวย
เขาสวย
อย่าเอ้ยเอ้ยจับข้าวเจ้าข้าวเจ้าจับข้าวเจ้าข้าวเจ้าจับเชือกก่อนครับเชือกก่อนพูดใจหายเดี๋ยวสากสากสากมากับพ่อลูก
ข้าวสากข้าวสากลงไปเร็วไปเร็วเข้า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 ไปเร็ว
โอ้ตื่นเต้นเหมือนจะรู้ว่าได้อาบน้ำ
อาบน้ำเร็ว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 น้ำเร็วน้ำเร็วนี่อาบน้ำอาบน้ำเร็วอาบน้ำ
ปล่อยเลยไหมครับ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆไปไหนแล้วโอ้ แล้วจะพันอะไรกันแบบนั้น <laughs> เออเอา ออกมาเขาจ้าออกมาเดี๋ยวมารับนะเด็กๆ
ฮัลโหล
สากมารับลากันก่อนเดี๋ยวมารับสวยสนใจเก่งก่อนอย่าเพิ่งลูกหนูอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวมารับนะคะอาบน้ำก่อนนะ อาบน้ำหอมๆนะ
อยู่ไม่อยู่กับสากนะสวยนะไม่อยู่กับสากนะ
โอเคเดี๋ยวมารับไปแล้วไปแล้วนะ ไปแล้วนะปึกนะอยู่นี่ก่อนนะ3ตัวนะ